อันนี้ที่เอามาเล่าให้ฟังเพราะว่า จะได้รู้จากวิธีป้องกันหนี คือถ้าปุ๊บหนีวิ่งอย่างเดียวใช่ไหม
วิ่งอย่างเดียว <laughs> ไม่วิ่งมันก็ลุมผมตายเลย
เออ แล้วก็
สันนิษฐานไป
ก็คือน่าจะเกิดจากระบบราก
หาหมอ
ตอนนี้คือน่าจะเป็นระบบรากอย่างเดียวว่า ระบบรากมันได้รับความกระทบกระเทือนตอนจะส่งนะครับ แต่ว่า ทางที่ ของลุงคำนึงก็ส่งมาเคลมให้เรียบร้อยก็ขอบคุณมากๆสวัสดีชาวโลกทุกคนครับผม
สวัสดีครับ
ผมพี่โอเล่นะครับกล้ากลัวขึ้นดิน วันนี้อยู่ที่สวนลุงอ้วน กล้วยอินทรีย์ที่อินบุรีครับผม จะพามาดู เสาวรสนะครับ ส่งมาให้ใหม่ เพราะว่า ต้นที่ปลูกไปมันตายครับ ต้องขอบคุณมากเลยที่ให้เคมนะครับ สาเหตุเดี๋ยวจะไปเดินไปดูกันที่แปลงว่า มันเป็นเพราะอะไรนะครับตอนนี้ ไปดูก่อนว่า เขาส่งมาให้ มีอะไรบ้าง แพ็คมาดีเหมือนเดิมนะครับ คิดว่าเกิดจากอะไรลุงที่มันตาย
อืม ผมว่า เราไม่ได้ไอ้นั้น
ไม่ได้อะไร
ไม่ได้กัดแดดแล้วหน่อยไหม
เออว่ะ ไม่แน่ใจมันก็อยู่ในร่มตลอดนะ
อืม
แต่ว่า
เราก็
แต่ว่าเราไว้เราไว้ตรงนี้ต้องเจ็ดวันนะ
เจ็ดวันใช่
เออ มันก็จะโดนแดดอยู่นะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ครั้งนี้ ครั้งนี้จะไว้ตรงนี้นานกว่าเดิม
ผมว่าเดี๋ยวเปลี่ยนถุงดีกว่าป่ะพี่
อุ้ยไม่ใช่อย่าเพิ่งเปลี่ยน เอานี่ก่อนเอาแบบรดน้ำให้มันแตกยอดก่อน ดูยอดมันเดินก่อนแล้วกัน พอที่เราไปปลูกมันก็ยอดยอดก็เดินนะ แล้วก็ดูว่าสักเจ็ดวันยอดมันเดินไหมถ้ามันยอดขึ้นก็แสดงว่ามันจะรอด แพ็คมาดีนะแพ็คมาดีมาก ต้องขอบคุณ ของสวนลุงคำนึงนวลมณีนะครับ ที่ ให้เคมแล้วก็จะส่งมาให้ใหม่ ให้มาหกต้นนะครับ รอบที่แล้วสั่งไป ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุจริงๆนะว่าเพราะอะไรมันถึงตายเพราะว่า พอได้มาเนี่ยไม่ได้ไปปลูกเลยนะก็เอาไป เอามาเนี่ยเอาไว้ตรงที่เดียวกับสะเดาเนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่า เอาไว้ตรงที่เดียวกันนะ แล้วสะเดามันก็แตกยอดแล้ว เนี่ยก็ไว้ตรงนี้ที่เดียวกันเพราะรดน้ำ ตรงนี้คือจุดศูนย์รวมของการ ชำนะครับ แตกยอดดี ก็เดี๋ยวจะลองดูอีกทีหนึ่งจะไว้นานกว่าเดิมหน่อยเนาะ เดี๋ยวแกะแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูที่ จุดเสียชีวิตว่าเป็นอะไรก็ เอามาแบ่งปันมา Update เรื่องราวกัน ของแปลงเสาวรสที่สวนลุงอ้วนนะครับ แต่แพ็คมาดีมากนะ มีรากไหม
มีครับ
เออรากก็ออกดีนะ ต้องเพิ่มดินหน่อย เพิ่มดินเข้าไปหน่อย มีละรากออกไหมตัวเนี้ย ไม่มีเออเดี๋ยวเพิ่มดินไปก่อน เนี่ยก็คือยังยังไม่แน่ใจว่าที่ตายเพราะว่าอะไร เพราะตอนนั้นไม่ได้เช็คว่ารากเป็นอย่างไรนะครับแต่ตอนมาก็เขียวดีนะเขียวแบบนี้เลยเนาะ แล้วเราก็มาพักไว้ตรง ตรงนี้ก่อนเจ็ดวันไม่ได้ปลูกด้วย แต่เราเดี๋ยวเราลองเพิ่มดินไปก่อน วันแล้วลุง
ตั้งแต่ ยี่สิบเท่าไหร่พี่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ครับ
ยี่สิบเก้าพฤษภา
อ่ายี่สิบเก้าพฤษภา
วันนี้ก็วันที่ วันที่สิบอ่ะ
สิบ ครับ
สิบมิถุนา
ครับ
ยี่สิบเก้าพฤษภาสิบมิถุนาก็กี่วันนะ
สามสิบสี่สิบวัน
ถึงไหม
ถึงนี่ก็สามสิบวันแล้ว
พฤษภามิถุนา
เออนี่กรกฎาแล้ว
<coughs> เอ้าหมดมิถุนาไปแล้วเหรอเนี่ย
<laughs>
อืม ผมนึกว่า
ตาย ตายแล้ว
ไม่รู้วันรู้เดือนเลย
<laughs> เออ ก็นี่ตีเข้าไปเป็นสี่สิบวันละ
ครับ
แตกยอดดีไหม
จากยอดดี
อืม
รากก็เริ่มเดินบ้างแล้วนะพี่
ครับ เดอะสังเกตจากตัว ตัวไอตัวอะไรนะเขาเรียกนะ
ยอด
ยอดที่มันแตกขึ้นมาเนาะ
ครับ
เออ เดี๋ยวจะได้ลงดินกันละเดี๋ยวรออีกสักหน่อยหนึ่ง ลุงลองเอามาดูหน่อยว่ารากมันแทงออกมาไหม แทงออกมาจากต้นไหม เอ้ยจากถุงไหม เอาต้นที่สมบูรณ์หน่อย จะอัปเดตให้ดูด้วยว่าตั้งแต่เราเริ่มทำวันที่ยี่สิบเก้านะตอนนี้มันก็แตกดีนะครับ ตอนมาใหม่ๆนี่คือ ตัดกิ่งตัดอะไรหมดแล้วใช่ไหม แทงไหม
เริ่มออกครับพี่
เออเริ่มแทงออกมาแล้วนะ อ่าแสดงว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆหน่อย หน้าตารากเป็นยังไง นี่ครับผม เนี่ยเรามี มันไม่มีรากแก้วเนาะ
ครับ
เออ
กิ่งตอน
มันเป็นกิ่งตอนไม่มีรากแก้ว ฉะนั้นมันก็ตอนนี้กินได้เลยเนี่ยดอกเริ่มออกแล้วเนี่ย แล้วก็เราแพลนว่าเราจะปลูกอันนี้อีก อะโวคาโดนะครับอะโวคาโดนี่ได้มาจากน้องธีรพันธ์นะครับที่ทางเหนือนะส่งมาให้นะครับ ซื้อมาต้นละร้อยบาทนะครับ เป็นพัน พันอะไรนะจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวค่อยนั่นให้ดูแล้วกัน
เสียบยอด
เออมันเป็นเสียบยอดนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวรอยอดมันเดินสักหน่อยนึงก่อนนี่เริ่มแตกยอดแล้วข้างบนดูยอดข้างบนนี่ เห็นยอดข้างบนไหมเออ ก็เดี๋ยวค่อยค่อยเอาไปปลูก เสียบยอดมันมีรากอยู่แล้ว คือถ้าเสียบยอดเนี่ยเราไม่ต้องดูรากให้เราดูตัวตัวยอดเลยว่ายอดมันเริ่มแทงหรือยัง ถ้ามันเริ่มแทงก็แสดงว่ามันเชื่อมกัน แล้วก็เสาวรสนี่ที่ทำไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้นเลยลุง ไป ไปที่อะไรนะ ที่แปลงจุดเกิดเหตุ
แปลง
จะได้ไปอัปเดตให้ชาวโลกได้ดูกันด้วย ก่อนเดินไปตรงนั้นให้ลุงเดินแวะมาตรงนี้แป๊บหนึ่ง
<laughs>
เพราะว่าอยากเล่าแล้วก็อยากแบ่งปัน การเขาเรียกอะไรนะการหลบหนีแล้วก็อันตรายที่เจอนะครับ เดี๋ยวมีรูปลุงให้ดูด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะลุงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ จะตัดหญ้าตรงนี้
บริเวณเนี้ยนะ
ครับจะเคลียร์พื้นที่ว่าจะทำแปลงไว้ชำต้นไม้
ถ้าใครเคยเห็นเราจะขนพวก อะไรนะเนี่ยไอ
ใบกัมปู
ใบกัมปูมากองกันตรงนี้เนาะ
ครับ
เพื่อจะเตรียมทำแปลงวางก้า
ครับ ครับ
แต่ว่าวันนั้นวันที่เท่าไหร่เนี่ย
น่าจะ เร็วๆเนี้ยพี่
ประมาณสี่ห้าวันได้เนาะ ต้นเดือนเออต้นเดือนน่ะ
อ่าฮะ
ต้นเดือนเนาะ
ต้นเดือนกรกฎาคม
ใช่ต้นเดือนประมาณวันที่ห้าแหละ
เหรอ
เออวันที่ห้าวันที่หกเนี่ยแหละ
จำไม่ได้แล้ว
ครับ
อันเนี้ยตัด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 มาถึงตรงเนี้ย
ครับ
ต่อมันบินเข้ามาลุมต่อยผมโอ้โหเต็มหัวเต็มเลยผมก็ วิ่ง <laughs> วิ่งตะพายเครื่องตัดหญ้าไปทิ้งไว้ตรงนู้นแล้วก็วิ่งขึ้นไป
หมายถึงว่า <laughs> เอาเอาเครื่องหิ้วเครื่องตัดหญ้าหลบก่อน
ก็เครื่องตัดหญ้ามันตะตะพายอยู่ไง
อ๋อแต่พาอยู่
ครับตะพายตัดอยู่ไง
อ่าฮะ
แล้วมันก็ลุมต่อยไงแล้วตะพายเครื่องตัดหญ้าอยู่ด้วย
แล้วไม่ทิ้งตรงนั้นเลยล่ะ
โอ้มันทิ้งไม่ทันพี่มันลุมผมก็ปัดปัดแล้วมันสะพายหลังผมก็
อ๋อ เอาเครื่องตัดหญ้าไป
วิ่งแล้วก็เอาเครื่องตัดหญ้าไปวางแล้วก็รีบวิ่งลัดเลาะไปทางป่ากล้วยทางโน้นน่ะ
อ๋อที่เราเดินมาเมื่อกี้นะ
นั่นแหละ
โอ้อ๋อออกทางนั้นเลย
ลัดไปฝั่งนู้นไม่ได้ลัดไปเส้นนี้ เพราะเห็นมันเป็นป่ามันคงจะช่วยได้มั่ง
อืม บางบังใช่ไหม
<laughs> ครับ
โอ้ยังมีสติอยู่นะ
โอ้โหมันก็
เดี๋ยวให้ดูว่าอ่ามันเป็นยังไง แล้วไงต่อพอวิ่งลุยไปยังไงต่อ
ผมก็วิ่งขึ้นไปบนถนนบนบ้านนู่นน่ะ
อ๋อวิ่งจากช่องนั้นเลยผ่า
ครับ ผ่าขึ้นไปเลย
แล้วมันตามไปอีก
ตาม โอ้ตามต่อยหลังเหลืองเนี่ยเต็มหมดหัวเหอเนี่ยผมก็ถอดหมวกแล้วก็ปัดปัดปัด
อ๋อ อ่าฮะ
ปัดยังไงมันก็ไม่ไป
บนบ้านนี่ ห่างจากตรงนี้ห้าร้อยเมตรได้เนาะ
ได้พี่
เออห้าหกร้อยเมตรอ่ะ
ครับ แล้วก็
โหส
พอดีขึ้นไปบนบ้านไอ้น้องไอ้ใบตองอ่ะ
ครับ
ไปเจอยาหม่อง ยาหม่องของ
อ่า
รู้สึกว่าจะเป็นของบ้านลาดนะ
อ่า
สมเสด็จบางพรด้วย
อ๋อเป็นเสลดพังพร
ครับก็เลยควักยาหม่องได้ก็ป้ายหัวป้ายตรงที่มันต่อยอ่ะ
เออ
แล้วค่อยชั่วนั่งพักสัก ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงได้มั้ง
ครับ
แล้วผมก็เดินลงเลี่ยงมาทางข้างหลังนั่นแหละ แล้วก็เลี่ยงไปทางบ้านนู่นอ่ะ
อ้อมไป
ครับอ้อมไปพอดี เพื่อนก็มาไถที่ให้
อ่า
ก็อ้อมไปนั่งคุยกับเขาตรงต้นสะเดานั่นแหละ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่ามึงเป็นอะไรวะ
อ่า
ผมบอกว่าโดนต่อไล่ต่อย
เออ
เขาก็บอกว่าโอ้โห ต่อหลุมมาสิ
อ่า
ผมก็บอกนั่นแหละมันไม่มีต้นไม้ด้วยตรงนั้นมันมีแต่ป่าหญ้า
อืมมันเป็นหญ้าเนาะ
แล้วผมตัดตรงป่าหญ้ามันพึ่มขึ้นมาต่อยผมเต็มเลย
อืม
แกก็นั่งคุยนั่งคุยกับเขาสักพักมันตามไปต่อยผมที่นู่นอีกอะ
<laughs>
ผมบอก ผมบอก
เดี๋ยวก่อนมันตามไปต่อยลุงเหรอ
พนาเดินอ้อมไปนู่นนะ
เอ้าแล้วมันไม่ต่อยเพื่อนลุงเหรอ
เพื่อนผมก็ขับรถไถหนีเลย
อ๋อ
ผมก็วิ่งไปนู่นเลยป่าไผ่ข้างหลัง
อ๋อวิ่งไปนู่นอีกโอ้ยเอ้ามันทำไมจำได้ว่าลุงอยู่ไปตรงนั้น
วิ่งไป ไม่รู้พี่ขนาดผมขึ้นไปอยู่บนนู้นต้องร่วมครึ่งชั่วโมงนะ
มันก็พอไปขึ้นอยู่ตรงนู้นแล้วมันก็ไม่ตามไป
ไม่ผมไล่มันจนไปหมดแล้วอ่ะ
อ๋อไล่ไปแล้ว
มันไม่มีแล้วครับ
แล้วลุงก็กลับมาอีก
ผมก็เดินเลาะ
เดินเลาะมาหลบมันมา
อ้อมไป
เออเดี๋ยวให้ดูว่ามันไกลกันไหมเวลาหลบมันนะเดี๋ยวชี้ลุงชี้จุดที่มันโดนต่อยนะเออนี่นะ
อ้อม เนี่ย ครับ
ก็พอเดินหลบมันไปอยู่ประมาณตรงนู้นใช่ไหมเดินอ้อมมันนะ
เดินอ้อมไปนู่นนะพี่
เออเดินอ้อมแล้วก็ไปนู่นเลยถึงนู่นเลย
ครับ
โหแสดงว่ามันจำกลิ่นหรือเปล่า
มันน่าจะนะพี่
เออ
จำกลิ่นได้นะเพราะเสื้อเสื้อผมเนี่ยมันเต็มหมดอ่ะ
อัน โห
มันเกาะหลังเกาะแถวเนี้ยเต็มหมดอ่ะ
อันนี้ที่เอามาเล่าให้ฟังเพราะว่า จะได้รู้จากวิธีป้องกันหนี คือถ้าปุ๊บหนีวิ่งอย่างเดียวใช่ไหม
วิ่งอย่างเดียว <laughs> ไม่วิ่งมันก็ลุมผมตายเลย
เออ แล้วก็ไปหาหมออีกทีวันไหน
ไปหานอนเช้ารุ่งขึ้นไปตาข้างเนี้ยมันมันปิบอยู่มันต่อยที่ที่หนังตาเนี่ย
หนังตาเลย
ครับ
ครับ
แล้วคราวนี้เช้ามาตามันแฉะแล้วมันก็ มันก็ฝ้า ฝ้ามองอะไรมันฝ้าไปหมดอะ
ตอนแรกคิดจะไปหาหมอไหม
ตอนแรกคิดว่ามันคงหายเนาะ
อ๋อคิดว่าจะหาอ่า
คงไม่เป็นไรเพราะว่ามันเบาปวดเบาอะไรแล้วหัวเออ
ครับอืม
แต่ตามันยังปิบอยู่
อ๋อ
คราวนี้เช้าขึ้นมามันมันลืมตาไม่ขึ้น
อ่าฮะ
แล้วมันก็ฝ้า มองพอเลิกตาดูมันก็ฝ้ามองอะไรไม่เห็น ก็เลย
รู้ยังว่ารู้ยังว่าตาบวมอ่ะ
รู้
อ๋อตอนแรกรู้แล้วว่าตาบวมแต่แค่รู้แต่ว่ามันฟาง
ครับ ครับ
อ๋อเอาที่บวมคือบวมที่เดียวใช่ไหมที่เปลือกตา
บวมบวมที่เปลือกตาเพราะมันต่อยที่ตรงเนี้ยมันบอกเนื้อมันบาง
อ๋อ คืออ๋อคือ
ครับ
ที่อื่นไม่ตไม่เป็นไร
ครับ
เอาแล้วไอ้พวกเหล็ก
ที่หัวที่อะไรไม่เป็นไร
เหล็กนงเหล็กในไม่มีใช่ไหม
บปาดร่วง
อ๋อปาดร่วงเลย
<laughs> หมด ครับ
อ๋อโอ้ยโชคดีนะไม่แพ้มากนะ
ไม่แพ้ดีว่าได้ยาหม่องนะพี่
แล้วหมอว่าแล้วหมอเขาว่าไงอะ
หมอเขาบอกว่าพิษมันเข้าตาเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าตอนต่อยใหม่ๆทำไมไม่มา
อ๋อ เออ
ผมบอกว่าผมคิดว่ามันหาย
ตอนแล้วเออตอนนั้นลุงทาเอายาหม่องทาตาไหม
ทาทาเปลือกตาเนี่ย
ทาเปลือกตาด้วย
ทาทาหมดเนี่ยตรงไหนที่ต่อย
เออ แต่แสดงว่าเปลือกตามันบางมากเนาะ
ครับบอกพิษมันเข้าตาเดี๋ยวมันก็หายล้างตาล้างอะไรเดี๋ยวก็หาย
อืม โอ้ โหพิษมันเข้าตา
ครับเขาบอก
ถ้าถ้าไม่ไปหาหมอมันจะหายไหม
เขาบอกว่าหายเดี๋ยวมันก็หายแต่แต่น่าจะรีบมา
อ๋อ อ๋อมันไม่
<laughs> จะได้ไม่ไม่เป็น
ไม่เป็นเยอะ
ครับ
อืมก็
ไม่ฟาง
ก็คือพิษพิษมันก็จะสลายไปเอง
ครับ
อืมแล้วจริงไหมที่เขาบอกว่าต่อหลุมมัน ยุบ
เขาบอกว่าถ้าถ้าเราตกหลุมลงไปมันโอ้โหต่อยขาเขือพังเลยนะ
อืม
แย่เลยครับว่า
เขาบอกใช่ไหม
แล้วยิ่ง ครับ
วันนี้เราผมก็เลยอยากให้ลุงลองให้ดู
กลัวเลยไหม
ลองให้คนดูได้ไหม
ไม่กล้าพี่
<laughs> แต่ว่าเรามาเนี่ยรู้ไหม คืออยากรู้ว่ามันอยู่ไหนเพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่รู้เนี่ยว่าอยู่ไหนเนี่ยอันตรายอีกเนาะ
เนี่ย ผมมาดูหลายวันแล้วมันก็ไม่มีตัว
เออ
แล้วอีตอนที่มากับพี่ที่มาขนใบก้ามปูเนี่ยนะ
เออ
ก่อนหน้าที่จะมา
มันก็รกกว่านี้เนาะ
มาใส่เนี่ยตรงนี้ยังรกแล้วมีผ้าบงผ้าใบอ่ะ
เออเต็มไปหมดเลยอะ
แล้วยังไปรื้อผ้าใบออกมาปู
ใช่
เอาผ้าใบมากอง อีตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คลิปไอเดี๋ยวทิ้งคลิปไว้ให้ดูว่าตอนนั้นที่เรามาทำเนี่ยมันรกมากเลยนะ
เนี่ย ครับ แล้วมันก็ มันก็ไม่เป็นไรอ่ะ
ครับ
พี่ยังเอาจอบไปถากถากแก๊กแก๊กแก๊ก
เออผมก็ไปถากตรงนั้นด้วยเนาะ
<laughs> พี่ยังเอาจอบไปถากแก๊กแก๊กแก๊กอยู่เลยมันก็ไม่เป็นไร
อืม นี่แหละเลยสันนิษฐานว่าด้วยบารมีผมนั่นแหละมันเยอะมาก
แต่ยังหารังมันไม่เจอเลยเนี่ย ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนผมก็ไม่กล้าเข้าไป
ไม่หรอกผมว่าวันที่ผมทำเนี่ย มันยังไม่ไม่มาทำรัง
อืม
แล้วก็วันพอดีเลยวันที่ลุงมาเนี่ยมันเริ่มมาทำรังแล้วไง
ครับ เพิ่งมาเนาะ
เออเพิ่งมานะ
โหแต่มันทำไมเยอะจังเลยโอ้โห
เอาก็หลายวันแล้วเนาะตอนนั้นถากก็ สิบกว่าวันแล้วนะ
อือหือ โหแต่มันดุน่าดูนะพี่
เออแต่มันดุนี่แหละ
โอ้โหไล่ขับไปถึงบนบ้านผมก็ยังไปนั่งปัดมันติดไปสี่ห้าตัว
ถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้แนะนำให้วิ่งก่อนเลย
ต้องวิ่งวิ่งอย่างเดียวแล้ว
เออไม่ต้องคิดอะไรนะวิ่งอย่างเดียวเลย
โอ้โหจะจะอยู่กับมันไม่ได้หรอกมันลุมตายเลย
อืม
ครับ แต่บางคนเขาไม่แพ้เขาเขา เล่นกับมันได้นะพี่ไปรื้อรังรื้ออะไรบางคนไม่ใส่
อ๋อ เอา ไม่ใส่อะไรเลย
มุ้งไม่ใส่อะไรเลย เขาคงมีวิชา
ใช่แล้ว ก็คงพอตัวเนาะอันนี้ก็มา
<laughs>
อ่าเขาเรียกอะไรนะเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ
ครับ
เพราะว่าไม่รู้จะ มี วิธีแก้ไขไงอย่างเดียวก็คือวิ่งอย่างเดียวเนาะ
โอ้วิ่งก่อนเลยละ
เอออย่าให้มันต่อยได้อะ
โอ้โห
ไปเดี๋ยวเราไปดูไอ้นั่นกันดีกว่าไอ้เสารถที่มันตายว่าเป็นไงบ้าง เสาต้นแรกนะ เราทำพิธีเปิดกันต้นนี้ใช่ไหม สองต้นเนาะ
ครับ
ทำพิธีเปิดสองต้นลงเสาเอกสองต้นรอดหนึ่งต้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งเสาเอกกันเนาะ <laughs> เสาเอกเสาวรส
ต้องมีต้นกล้วยต้นอ้อยวะ
ตอนนี้เราตั้งเสาเอกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปลูก เสาวรส แล้วรอดนี่คือพันธุ์อะไรลุงตรงนี้พันธุ์อะไรนะจำได้ไหม
อันนี้ผมเอาม่วงมาใส่แล้วนะพี่
เอาลุงใส่หมดแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อไม่แล้วต้นเนี้ยคือพันธุ์อะไร
ต้นนี้ก็เป็นม่วงไปแล้วเนี่ย
อ๋อเป็นม่วงตั้งแต่เกิด
ครับ
อ๋อ อุ้ยเมื่อกี้ผมลืมเลยลุง
ต้น ต้นแรกมันก็ตาย
เมื่อกี้ลุงจำได้ไหม เขาเขียนไว้อะ
เขาเขียนม่วงมาถุงเดียว
ทั้งหมดเลยเหรอ
แต่ต้นอื่นไม่ได้เขียนนะ เขาเขียนม่วงม่วงมาถุงหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรู้ตอนนั้นแล้วกัน
เดี๋ยวตอนออกลูก
เออตอนออกลูกค่อยไปนั่นนะ
ครับ อันนี้ปลูกปลูกใหม่
อันนี้ปลูกใหม่ใช่ไหม
ครับ อันนี้ทำท่าจะรอดแล้วล่ะ
มันแทงยอดเหรอ
ครับ
ไหนดูสิ
เนี่ย
เออยอดยอดมันแทงขึ้นมาแล้ว
ครับ
นี่อันนี้เริ่มเดินแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่ เริ่มมียอดให้เห็นละ เดี๋ยวไปดูต้นต้นที่ตายดิว่ามันเหี่ยวเป็นยังไง ลักษณะของมัน แล้วลุงทำเหมือนกันทุกต้นถูกปะ
เหมือนกันครับ
เออมีรองหลุมมีห่มฟางมีอะไรเนี่ย
เนี่ยต้นที่ตาย
ถ้าสันนิษฐานก็คือน่าจะเกิดจากระบบราก ตอนนี้คือน่าจะเป็นระบบรากอย่างเดียวว่า ระบบรากมันได้รับความกระทบกระเทือนตอนจะส่งนะครับ แต่ว่า ทางที่ ของลุงคำนึงก็ส่งมาเคลมให้เรียบร้อยก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับ เนี่ยเผามันว่า
เออมันเฉาแห้งไปเลยเนาะ อืม อันนี้ก็มาแบ่งปันกันนะบอกว่าบอกจะบอกว่า คือมันก็มีโอกาสความเสี่ยงในการตายเยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับฉะนั้นถ้าถ้าเราได้กิ่งมาอย่างเงี้ย เราควรมาชำ
อนุบาล
เอออนุบาลไว้ก่อนเราได้กิ่งชำมาเรามาอนุบาลไว้ก่อนแล้วก็ดูดูรากมันสักหน่อยนึงว่ารากมัน มันเดินดีหรือยังคือมันต้องแทงรากไหมเห็นนะเนาะ
ครับต้นนี้ก็อยู่ได้ต้องหลายวันนะเนี่ย
แล้วตายไหม
ตาย เนี่ย
<laughs> อ๋ออยู่ได้ตั้งหลายวันก็ตาย
ครับ
เออเนี่ย อันนี้ก็เฉาลงไป
ครับ
นี่ครับ
เนี่ยดินก็เปียก
เออดินก็เปียก
ครับ
คือทุกอย่างเนี่ย ไม่รู้เลยนะเพราะว่ามันต้องสันนิษฐานไปทีละอย่างทีละอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ลองลองถอนดูไหม
ฮะ
ลองถอนดูไหม
ได้ถอนดูเลยก็จะได้รู้ไงว่ามันเป็นอะไร เราจะได้เป็นประสบการณ์แล้วด้วยเอาไว้บอกต่อ ขุดขึ้นมา ยกขึ้นมาเลย
ไม่ดูตุ้มมันเหรอ
เนอดูตุ้มมันว่าตุ้มมันเป็นไง เพราะเราวางเฉย เออเนี่ยเห็นไหม คือถ้าเราดูง่ายๆคือรากมันรากมันยังเดินไม่ค่อยดีอะ
แต่ตรงโคนมันยังเขียวอยู่นะพี่
ครับ
มีโอกาสไหม
ไม่มีแล้ว ดูไอ มันจะไล่ไปเรื่อยๆมันแห้งแล้วนะลุง
อืมมันแห้งแล้ว
อืม เห็นไหมมันมันแห้งไปละ
ครับแต่รากมันก็มี
รากมันยังมีไม่เยอะมันแค่เป็นรากเหมือนจากถุงชำมา
ครับ ครับ
ถ้าเยอะเนี่ยคือมันต้องออกมาจากตัวนั่นเลย
ต้องเยอะเลยนะ
ออกจากตุ้มอ่ะไอออกจากอะไรนะ
ครับรากก็มี
ทะลุถุงดำออกมา
แต่รากมันน้อยไปหน่อย
อืมรากมันน้อยไปหน่อย
อ๋อ
ถ้าได้มาก็เอามา
อ๋อ
อนุบาลต่อนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูต้นเนี้ย มาพร้อมกันนะแต่ว่า พอแต่ละแต่ละตัวแต่ละกิ่งเนี่ยความสมบูรณ์มันไม่เหมือนกันเนี่ยอย่างเนี้ยเห็นไหม แตกบึ้มเลยอ่ะ
อันนี้แตกบึ้มนะ
เออ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเร็วโตเร็วเนาะ
ครับ
อืม
ต้นก็เอามาเล็กๆเท่ากัน
เออต้นมาเล็กๆเท่ากันฉะนั้น พอเราได้มาปุ๊บเราก็ เรียนรู้แล้วตอนนี้ว่า เราต้อง
อนุบาล
เอออนุบาลแล้วก็ดูว่ารากมันเริ่มแตกหรือยัง
แต่อันนั้นเราก็อนุบาลไว้ตั้งกี่วันนะ
อนุบาลไว้เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
แต่ว่าเราไม่ได้ดูรากไงว่ารากมันเดินหรือยัง อันนี้ก็ได้ประสบการณ์แล้วว่าเดี๋ยวมาดูรากมัน ก่อนเราจะมาปลูก เพื่อไม่ให้เสียหายนะครับ ถ้าเราซื้อมาหลายกิ่งนี่ดิ เห็นไหม หมดเลยนะ เงินลงทุนก็หายไป สงสัยมันจะข่มกันเนาะ
หนึ่งสอง
พอรอดแต่ไอเนี่ยม่วงแต่ <laughs> ม่วงตั้งแต่เกิด
ห้าหกต้น
มันแอบไปทำร้ายกันหรือเปล่า ก็จะเป็นม่วงแต่เกิดนะ ทั้งสังเกตว่าม่วงแต่เกิดเนี่ยมันแทงสูงนะ เนาะ
ถ้ามันติดนะมันไวนะสับปะรด
เออเนี่ยนะไวขึ้นมากเลยนะถ้ามองไกลๆนะ
ครับ
ก็จะประมาณนี้เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดต พื้นที่เสาวรสกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมา อันนี้ลุงมาไถใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เพื่อเตรียมลง สะเดานะครับ
ครับ
วันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ